เอาละครับข้ามไปที่บันเทิงฝั่งเกาหลีกันบ้างดีกว่านะครับเรื่องราวของ BTS นะครับที่มีการย้ายสังกัดใหม่นะฮะแต่ก็เป็นค่ายที่ยักษ์ใหญ่มากๆนะอาจจะมีการปรับทิศทางของเรื่องของแนวทางของวงไหมหรือว่าทิศทางการนำเสนอเดี๋ยวไปติดตามกันในข่าวนี้ครับ ถือเป็นข่าวที่สื่อสายเพลงโลกต่างจับตานะครับเรื่องที่บอยแบนด์วง BTS จากเกาหลีใต้ครับเตรียมอำลาค่ายเพลงยักษ์ใหญ่นะฮะอย่าง Columbia Records นะครับที่จรดปากกาความร่วมมือกันนะครับเมื่อปี 2018 ที่ผ่านมานั่นเองเพื่อย้ายร่วมงานไปอีกฟากหนึ่งนะฮะกับค่ายเพลงยักษ์ใหญ่อย่าง Universal Music Group นั่นเองครับ โดยเรื่องนี้นะครับสื่อเกาหลีใต้รายงานนะครับอ้างอิงเว็บไซต์ Billboard ว่าถือเป็นผลงานจากความพยายามโน้มน้าวผู้บริหารต้นสังกัดวง BTS ในเกาหลีใต้โดยผู้บริหารคนสำคัญของค่าย Universal Music Group นะครับแล้วก็ Interscope Geffen A&M Records นะครับซึ่งอยู่ในเครือของ Universal นั่นเองครับขณะเดียวกันนะก็มีรายงานด้วยนะครับว่าน่าจะเป็นผลมาจากสายสัมพันธ์ทางธุรกิจนะที่ไม่ราบรื่นนะสักเท่าไหร่นะครับระหว่างบางชีฮยอกโปรดิวเซอร์ผู้ปลุกปั้นและก็ก่อตั้งค่ายต้นสังกัดวง BTS กับ CEO ของค่าย Columbia Records นะครับทั้งนี้เว็บไซต์ข่าวอย่าง Variety นะครับรายงานว่าความร่วมมือครับ ระหว่างค่าย Universal Music Group กับ Hybe ซึ่งเป็นชื่อสังกัดปัจจุบันของวง BTS นะครับเป็นไปเพื่อสร้างโอกาสให้ศิลปินนะครับได้สร้างสรรค์ผลงานทางด้านดนตรีด้วยนวัตกรรมที่ทันสมัยนะฮะแล้วก็เพื่อแผ่ขยายฐานแฟนเพลงนะครับแล้วก็วัฒนธรรม K-pop ให้ยิ่งกว้างไกลไปทั่วโลกกว่าเดิมนะฮะขณะเดียวกันนะครับยังมีการตั้งสังกัดใหม่ขึ้นนะครับเพื่อบริหารงานจาก LA แล้วก็ทำงานร่วมกันนะฮะกับทั้งค่ายนะครับ Universal Music Group ค่าย Interscope Geffen A&M Records นะครับแล้วก็ค่าย Big Hit อเมริกาเพื่อเปิดตัวโปรเจกต์นี้ด้วยแหละครับ เอาละฮะเครื่องไม้เครื่องมือมากขึ้นนะครับแล้วก็ทีมงานแบบมืออาชีพโอ้โหเรียกว่ามารวมตัวมากขึ้นลองดูฮะ BTS จะไปได้ไกลมากๆสุดเลยไปถึงตอนไหนตอนนี้ก็รอติดตามกันนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ